โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำชาวสระลงเรือ สามพัน ครัวเรือนยิ้มได้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายระเบียบ ปทุมสูตร นายกเทศมนตรีตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี กล่าวว่า ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี มี สิบเจ็ด หมู่บ้าน ที่ผ่านมาพื้นที่ตำบลสระลงเรือของเราประสบปัญหาขาดแคลนน้ำต่อเนื่องกว่าหลายสิบปี เนื่องจากสภาพภูมิประเทศอยู่ภายใต้เขตเงาฝน ทำให้ปริมาณฝนตกน้อย ไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน และไม่มีระบบชลประทาน คุณภาพน้ำในคลองธรรมชาติขุ่นและมีตะกอน ทำให้ขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค ต่อมากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล พร้อมก่อสร้างระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่ เพื่อช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งน้ำบาดาลสะอาด ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลน และเพิ่มความมั่นคงด้านน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค ครอบคลุมทั้งตำบล ทำให้ประชากรจำนวนกว่า สามพัน ครัวเรือน หรือไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ได้ส่งมอบการบริหารจัดการให้ท้องถิ่น โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการและการซ่อมแซมบำรุงรักษา ปัจจุบันตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา ได้รับการสนับสนุนโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และด้วยความร่วมมือด้านการบริหารจัดการน้ำที่เข้มแข็งของเทศบาลตำบลสระลงเรือ ช่วยให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของแหล่งน้ำบาดาล และพร้อมมีส่วนร่วมสนับสนุนให้โครงการเกิดความยั่งยืนต่อไป ด้านนายธนงศักดิ์ ล้อชูสกุล ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีกล่าวว่า ที่ผ่านมากรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรี ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่พร้อมระบบกระจายน้ำและระบบเติมน้ำใต้ดินผ่านสระเติมน้ำโครงการศึกษารูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลในพื้นที่หาน้ำยากเพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาน้ำบาดาลให้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนภายใต้โครงการจัดหาขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีผมพร้อมด้วยนางสาวปราณีรักษาบุญผู้อำนวยการส่วนวิชาการนายพรเทพไพรเมืองผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีและนายระเบียบปทุมสูตรนายกเทศมนตรีตำบลสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้ร่วมลงนามซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันดำเนินงานระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่วางแผนการปฏิบัติงานเพื่อนำมาสู่การบริหารจัดการน้ำบาดาลอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืนในการใช้ทรัพยากรน้ำบาดาลสามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งรวมทั้งความต้องการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้นอีกทั้งยังช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่หาน้ำยากอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างสมดุลและยั่งยืน